Put your hands up!
กราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของช่องเฮียบังสายปั่น V3 กันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมสล็อตโลมาอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้บังมีทุนมา 284 บาทนะครับผม บังจะกด bet 12 เลยนะ ไปเลยจ้า ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วบังฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะคลิปนี้บังทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ไม่สูบกัญชาและดื่มน้ำกระท่อมนะครับ ออกไปเลยจ้า ยาวๆไปจ้า เน้นๆหน่อยจ้าการพนันมีได้มีเสียไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผม เบ็ด12หวานเจี๊ยบไหมจ๊ะ ต้องจัดต้องจัดดูเป็นแนวทางได้นะจ๊ะ ย้ำๆไปลูกย้ำๆไปลูก ใครที่เข้ามาชมคลิปบังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมบังฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับ ไปจ้ะ ยาวตลอดอย่าจอดนะลูก <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ FC ทุกคน บังก็เป็นหวัดนะตอนนี้ <laughs> ยาวๆจ้ายาวๆจ้า เน้นได้เน้นลูกเน้นได้เน้น ทุนหลักร้อย เบ็ด12เอาซะหน่อยสิจ๊ะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง แน่นเจี๊ยะจ้ะแน่นเจี๊ยะ โบนัสสักทีดีไหมมีไหมมีไหมโบนัส สักทีไหม อย่าว่านาน เดี๋ยวบานปลาย จัดให้บังหน่อยจ้าขอแบบอร่อยอร่อยหน่อยจ้า ยาวๆไปจ้ายาวๆไปจ้า24 แต้ม ยาวจ้าสวย เน้นๆหน่อยลูกเน้นๆหน่อยจ้า การพนันมีได้มีเสียนะครับอย่าไปซีเรียสนะทุกคนนะอยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะ ดวงไม่มี สูตรไม่มีอาศัยดวงดีอย่างเดียวนะครับผมสเต็ปบังนะอยู่ที่จังหวะอย่างเดียว และเลือกเวลาเล่นให้ดีก็พอครับผมตอนนี้บังเล่นช่วงเที่ยงนะครับผมเที่ยงก็ร้อน แรงเหมือนกันนะเนี่ยสุดๆครับผม ไปจ้ายาวๆยาวๆ สวยครับต่อเลยจ้า เน้นตลอดนะ เน้นตลอดไม่ออกได้ไง free spin มาแล้วหนึ่งเที่ยว เสียดายเจกันนะไม่ต่อไม่ติด ไม่บิดให้บังเลยนะไปจ้ายาวๆเลยลูก ว่าวหมดไม่เอานะลูก ยูจู28แต้ม ขำๆเบาๆจ้าพอหอมปากหอมคอ ไปต่อกันเลยจ้า เน้นๆลูกเน้นๆ ปุ๊บ ไม้หนักๆลงสักทีดิไม้หนักๆมีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ สวยงามใจกันต่อไปลูก เน้นๆจ้า ฟึบสวยงามตามท้องเรื่อง หมาจ้ะหมาจ้ะสวย free spin ติดอีกแล้ว จัดไปอีกหนึ่งเที่ยวบินสวย โอ้ย บอกแล้วครับผมสูตรไม่มีอาศัยจังหวะและดวงดีอย่างเดียว ไปต่อไม่รอแล้วจ้า free spin 5รอบเบาๆสวยสิครับโอ้ยดอกนี้72แต้ม ยาวจ้ะยาวจ้ะ โอ้ย100กว่าแล้วครับทุกคน80 150ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยจ้าหมาจ้ะหมาจ้า152พอหอมปากหอมคอไปจ้ะ สุดจัดปาลัดบอกนะครับผม ได้แล้วหนีชีวิตจะดีนะจ๊ะ ไปดีกว่าจ้านั่งแป๊บเดียวได้เงิน100กว่าบาทอ่ะใครที่เข้ามาชมคลิปบังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณครับ